สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปลานิลสามรสกันนะคะ ปลานิลสามรสค่ะ ก็เอาปลามาทำความสะอาดแล้วก็แล่ก่อนนะคะ ไม่เรียกแล่เขาเรียกบั้งนะคะ แล้วก็เอา เช็ดเขาให้แห้งก่อนแล้วเอาไปทอดนะคะ เวลาจะทอดเราก็เหมือนเดิมค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางนะคะ ทอดไปจนกว่าจะหอมเหลืองตามที่เราพอใจเลยค่ะ ทอดจนได้ที่ดีแล้วก็ตักผึ่งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำมันออกซะให้ จากนี้เราก็ไปเตรียม ตำพริกกระเทียมกันได้เลยนะคะ พี่ก็จะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งเลยนะคะ เมนูนี้เราต้องใช้พริกแห้งค่ะ เพื่อความหอมนะคะ กระเทียมก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ต้องขี้เหนียว ขออนุญาตไปตำพริกก่อนค่ะ เอาละค่ะ พี่จะเทน้ำมันที่ทอดปลาให้เหลือแค่นี้ไม่ต้องเหลือเยอะนะคะ พริกที่เราตำไว้ใส่ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะตำหยาบๆอย่างนี้นะคะถึงจะอร่อย ยังไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ ผ่อนไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนสุกนะคะ ผัดพริกแกงเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำมัน เราจะไม่ใช้ไฟร้อนนะคะ เพราะว่า มันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ แล้วมันจะไม่หอมนะคะ นี่ไงที่พี่บอกว่า เวลาเราทำครัวเราไม่ใช่ร้านอาหารเราทำเร็วเหมือนเขาไม่ได้ เพราะว่าของที่ อุปกรณ์เราไม่ดีพร้อมเพรียงเท่าเขานะคะ นี่ เริ่มต้นด้วยการเอาพริกลงไปคั่ว คั่วออกทอดนะคะ คั่วออกแนวทอดเลยค่ะ ทอดให้หอมๆเลยนะคะ มาผสมเครื่องปรุงกันค่ะ เริ่มจากทุกอย่าง1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ มะขาม1ช้อนโต๊ะ ฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ช่วงที่เราทำตรงนี้เราเปิดไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ส่วนน้ำตาลเราก็ใส่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลย น้ำตาลเราต้องใส่มากหน่อยเพราะว่ามะขามเปียกเรามันข้น เปิดไฟ แรงได้แล้วแล้วก็ผัดเลย ผัดเข้าจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ หอมใหญ่ค่ะ น้ำล้างครกนะคะ อันนี้มันจะต้องหวานเปรี้ยวแล้วเค็มนะคะ ปลาสามรสที่เราจะออกหวานก่อนนะคะ ที่ใส่ซอสพริก1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่พี่ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ รวมทั้งหมดเป็นน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้น1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ผงชูรส1ครึ่งช้อนชานะคะ เคี่ยวให้น้ำเขาเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักราดปลาแล้วเตรียมไปทานกันได้เลยนะคะ